สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเว็บไซต์ thaiworldtoy dot com ครับเป็นเว็บไซต์จำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับเครื่องบินบังคับนะครับแน่นอนฮะเจอกันทุกครั้งจะต้องเจอสินค้าเด็ดๆนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเมื่อ สองถึงสาม สัปดาห์ที่แล้วก็รีวิวแกะกล่องเจ้า F สิบหก เจ็ดสิบมิลลิเมตรไปนะฮะหลังจากนั้นเราได้ใช้เวลาประกอบประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะหลังจากประกอบเสร็จแล้วสิ่งที่มาด้วยก็คือเจ้าตัวรีโมทตัวนี้เป็นของ Microzone นะครับ เป็น Microzone เป็นรีโมทที่มากับ F สิบหก รุ่นนี้นะฮะส่วนแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ที่มีมาด้วยนะครับตอนนี้แบตเตอรี่ที่มีมาด้วยนะครับก็จะเป็นหกเซลล์นะครับ สามพันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับตัวนี้เป็นลิเธียมขนาดใหญ่นะฮะ ใหญ่อย่างนี้เลยครับคุณผู้ชมครับหนาๆอย่างนี้นะฮะแล้วก็ ตัวชาร์จแบตเตอรี่ครับก็จะเป็น อ่าดิจิตอลนะครับ เป็นดิจิตอลนะฮะมีอุปกรณ์ชาร์จแบตเตอรี่กับรถนะใช้ชาร์จกับรถหรือใช้หม้อแปลงได้นะฮะมีสายมาให้นะครับ ส่วนตัวของตัว ชาร์จนะครับก็จะเป็น ตัวเป็น iMac บี หก สามารถที่จะตั้งค่าการชาร์จได้แต่ชาร์จเร็วชาร์จช้าก็สามารถตั้งได้เลยนะฮะตัวนี้มาพร้อมชุดแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ ตัวรีโมทนะฮะช่องใส่นะฮะที่อยู่ด้านบนนี้นะครับก็จะมี slack เลื่อนให้นะฮะอันนี้ครับเป็นกล่อง gyro นะครับตัวนี้มีระบบ reflex gyro สามารถที่จะ บินอ่าเปิดระบบ automatic รักษาสมดุลอัตโนมัตินะฮะโดยใช้ gyro นะครับ จะมีสายรัดให้ครับของ เอฟ เอ็ม เอส นะฮะชิ้นงานเขาจะเป็นงานระดับโลกเลยทีเดียวนะฮะ ก่อนอ่าก่อนอื่นนะการเล่นนะฮะก็ดัน slack ขึ้นข้างบนให้หมดนะครับ เปิดรีโมทครับตรงนี้ อ่ารีโมทเขาจะขึ้นหน้าจออย่างนี้นะฮะคุณผู้ชม เสร็จแล้วก็มาเสียบแบตเตอรี่นะครับ เครื่องก็ทำการเซตตัวเองนะฮะตัวนี้เป็นระบบ aileron นะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจากรีโมทนะครับด้านด้านนี้นะฮะการเลี้ยวของ aileron นะครับ ส่วนนี้คือเป็น elevator นะครับเป็น up down นะฮะด้านนี้นะฮะและนี่ก็เป็นระบบเลี้ยวล้อนะครับ จะมีระบบที่เป็นพับล้อนะครับคุณผู้ชมครับ ปุ่มนี้นะฮะ select ตัวนี้ฮะคุณผู้ชมครับก็ นี่เป็นระบบพับล้อนะครับใช้ servo ทั้งหมดสามตัวด้วยกันนะครับ อ่า servo นะฮะจะเป็นเฟืองเหล็กนะครับของ เอฟ เอ็ม เอส โดยเฉพาะเลยนะฮะเวลาเลี้ยวเนี่ยก็ให้นุ่มนวลนะฮะให้การตอบสนองที่นุ่มนวลนะครับตัวนี้สามารถที่จะปรับความเร็วของการเลี้ยวได้นะครับโดยใช้กรณีที่ดันขึ้นมาอย่างนี้การอัตราเลี้ยวจะเร็วนะฮะแผนปีกเนี่ย ชุดหางนี่จะเร็วมากนะถ้าดันไปด้านหลังเนี่ยฮะก็จะนิ่มนวลเพื่อนๆที่อยากได้ความนิ่มนวลนะฮะก็ สามารถปรับได้ที่ปุ่มนี้นะฮะส่วนตัวปุ่มนี้เป็นปุ่ม gyro นะครับคุณผู้ชมครับ เป็นปุ่ม gyro ถ้าเราดันมาอย่างนี้นะฮะเป็น automatic นะฮะ นี่ครับเวลาเราเอียงเครื่องบินนะฮะซ้ายหรือขวาเนี่ย pan pan aileron นะครับดูจาก aileron นะฮะ จะ ตะแคงไปตะแคงมาได้นะครับคือกันอาการได้และด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายนะเวลาเครื่องบินหัวกดลงเนี่ยแผ่นหลังจะ ดันรับอัตโนมัตินะครับเนี่ย นี่ นี่ครับ สามารถทำงานได้เองเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะเปิดปิดระบบไจโรโดยใช้ reflex gyro ตัวสีส้มๆเมื่อสักครู่นี้ระบบเลี้ยวล้อนะครับคุณผู้ชมครับ จะให้ความ นุ่มนวลนะครับเลี้ยวล้อเนี่ยจะทำงานประสานกับช่วงของ rudder นะครับ แล้วก็ส่วนหน้านี้นะครับ ส่วนของท่อนะฮะ ส่วนของท่อเจ็ตเนี่ย เขาออกแบบมามีส่วนอนูนขึ้นมาเนี่ยเพราะเนื่องจากอ่า safe เรื่องลูกหินนะฮะก้อนหินเลี้ยวเศษกิ่งไม้เนี่ยจะเข้าไปทำให้ อ่าใบพัดในสวนเสียนะฮะเขาก็เลยออกแบบมาเป็นรูอย่างเงี้ยฮะคุณผู้ชมครับถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ อ่าออกมากับ เอฟ เอ็ม เอส เลยนะฮะเดี๋ยวเราจะลองเร่งคันเร่งกันดูนะครับ โอ้ แรงมากครับคุณผู้ชมครับใบพัดนะจะเป็นสิบสองกีบนะครับ โอ้ โอ้โหครับคุณผู้ชมแรงมากๆนะคุณผู้ชมนะครับที่เคยเล่นเครื่องบินประเภทพื้นฐานนะครับเครื่องบินตัวละ สองถึงสามพัน บาทที่เป็น F-16 นะครับตัวนี้จะบินง่ายอย่างนั้นเลยนะฮะเพราะเนื่องจากตัวเขาจะเป็นมีระบบไจโรไจโรเนี่ยก็สามารถถอดแยกได้เอาไปใส่ลำอื่นก็ได้หรือว่าจะดัดแปลง ย้ายอุปกรณ์ก็ได้ตอบสนองกับคุณผู้ชมที่เป็นมือใหม่นะมือใหม่ได้มือเก่าได้นะครับมือใหม่ที่เล่นไม่เก่งก็เล่น F-16 ตัวนี้ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับชุด พี เอ็น พี จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น กับอีกแปดร้อยนะฮะชุด พี เอ็น พี คือคือมีตัวลำแต่ไม่มีรีโมทแล้วก็ไม่มีแบตนะฮะส่วนชุดพร้อมเล่นนะครับตัวนี้นะพร้อมรีโมทแล้วก็แบตเตอรี่แล้วก็ตัวชาร์จที่เป็นดิจิตอลนะฮะตัวนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะฮะคือครบชุดเลยนะฮะ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทจะได้ครบชุดคุณผู้ชมที่อยากจะได้ F-16 พร้อมชุดหรือว่าจะเป็นชุด พี เอ็น พี เท่านั้นก็มีจำหน่ายทั้งสองแบบนะครับ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นแปดร้อย กับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทคุณผู้ชมที่อยากได้นะครับติดต่อกับเราเข้ามาตามเว็บไซต์ THAIWORLDTOY นะครับ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ อ่าคลิปหน้าครับจะเป็นการบินแล้วนะฮะคลิปนี้มาประกอบแล้วก็บอกรายละเอียดกันแต่คลิปหน้าจะเป็นการบินคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับวันนี้จากกันไปก่อนครับคลิปหน้าอย่าลืมมาชมกันว่าจะบินเป็นยังไงบ้างสวัสดีครับ